สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มีบอนสีบอนโบราณบอนเก่ามาแบ่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะนำบอนสีเรืองราหุลนะครับ ที่เป็นไซส์แม่พันธุ์มาแบ่งนะครับผม นี่คือบอนสีเรืองราหุลกับบอนสีฮกหลงนะครับ อันนี้ผมมาเปรียบเทียบให้ดูสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับนี่นะครับผม กระดูกใบเพิ่นตรงกลางเห็นบ่ครับมันจะขาวอันนี้คือบอนสีฮกหลง ใบเรียวยาวเหมือนกันนะครับผมทุกท่านนี่ครับตัวนี้นะครับผมเนาะถ้าเราเลี้ยงนานๆไป เพื่อก็จะกลายใบเป็นใบยาวๆ เป็นนารายณ์เรืองภพนะครับผมซึ่งบอน2ตัวนี้นะครับผมมีความแตกต่างกันตรงที่แค่ใบเรียวยาวกับสะโพกกว้างเท่านั้นเองนะครับผมทุกท่านบอนสีเรืองราหุลนั่นเป็นบอนมีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมทุกท่านการกัดสีของเขาจะไม่หมดนะครับผมกระดูกของเขาเพิ่งก็จะเขียวแบบนี้นะครับผมทุกท่านตรงนี้เป็นใบที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เนื่องจากหัวเพิ่นใหญ่นะครับผมทุกท่านนั้นถ้าใครชอบบอนโบราณตัวนี้รีบๆนะครับผมเนาะก่อนที่คนอื่นจะเอฟเอานะครับผมทุกท่านนี่ครับมาดูลักษณะใบของเพิ่นนะครับผม นี่ครับแต่ละใบของเพิ่นนะครับจัดจ้านมากๆเลยนะครับผมเนาะเป็นลายๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมทุกท่านเป็นใบใหญ่เท่าฝ่ามือนะครับผมกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่800รวมส่งนะครับผมทุกท่านเป็นใบใหญ่ใบอลังการสวยงามมากๆเลยนะครับผมมีจำนวนอยู่ที่7ต้นนะครับผมทุกท่านซึ่งเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์นะครับปกติอยู่ในกลุ่มเขาขายกันต้นละ200กว่าบาทแล้วนะครับผมทุกท่านใหญ่อย่างนี้นะครับบางคนเขาก็ขายถึง300ต่อต้นเลยนะครับผมทุกท่านเนื่องจากเขามีชุดหัวที่ใหญ่นะครับผมทุกท่าน กอนี่ถือว่าเป็นกอที่กัดสีสวยและก็งามทุกใบเลยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบไม้โบราณตัวนี้นะครับก็ถือว่าบ่แพงนะครับเนื่องจากเป็นไม้ที่ทำจำนวนได้ช้าและก็หายากมากๆเลยนะครับผมทุกท่านนี่ครับแต่ว่าใครชอบฮกหลงก็ยังมีแบ่งอยู่นะครับผมสำหรับบอนสีฮกหลงกอนี้นะครับเป็นสีชมพูเป่งนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็จะขายอยู่ที่450 บาทนะครับผมทุกท่าน ได้10กว่าต้นนะครับ อันนี้สำหรับคนที่อยากเอาไปเลี้ยงคู่กันนะครับผม ราคาเพิ่นอาจจะบ่แพงมากนักเนื่องจากเป็นฟอร์มที่ไม่สูง นะครับเป็นฟอร์มเตี้ยๆนะครับผมทุกท่าน อันนี้สำหรับคนที่อยากเอาไปเลี้ยงคู่กันเพื่อให้เห็นความแตกต่างของบอน2ชนิดนี้นะครับผมทุกท่าน สำหรับใครพลาดกระถางแรกนะครับก็ยังมีกระถางที่2ที่สวยงามและก็เป็นไซส์ใหญ่ๆเหมือนกันเลยนะครับผมทุกท่านสำหรับกระถางนี้นะครับผม ก็มีจำนวนต้นเยอะกว่านะครับผม สำหรับเรื่องราหุลกระถางนี้นะครับมีอยู่10ต้นนะครับรวมทั้งหน่อด้วยนะครับผมเนาะจะขายอยู่ที่800รวมส่งเท่ากันนะครับสำหรับคนที่ชอบต้นเยอะก็เอาตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครชอบหน้าใบที่จัดจ้านนะครับเอากระถางแรกไปเด้อครับผมทุกท่าน นี่ครับถ้าใครชอบกระถางไหนก็ระบุมาได้เลยนะครับผม สำหรับคนที่ดูต้นใหญ่ๆแล้วนะครับบางคนก็ชอบราคาที่ลดหลั่นลงมาก็มีแบ่งเด้อครับผมสำหรับวันนี้ นี่ครับ อันนี้นะครับผมเป็นฟอร์มเตี้ยๆนะครับผมทุกท่านไม่สูงมากนักนะครับแต่ว่าการกัดสีค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะครับผมเนาะ นี่ครับ สังเกตง่ายๆนะครับผมเนาะหน้าเพิ่นจะออกลายๆเป็นจุดๆกระจายแบบนี้นะครับผมเนาะเพิ่นจะกัดสีบ่หมดนะครับผมทุกท่านกระดูกเพิ่นก็จะเขียวนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมี 7-8 ต้นนะครับจะขายอยู่ที่550รวมส่งนะครับอันนี้จะเป็นไส้ที่ย่อมลงมานะครับผมทุกท่าน สำหรับคนที่อยากไปเลี้ยงต่อเอาเองนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบหัวใหญ่ก็จัดกระถางละ800ไปเลยเด้อครับผมทุกท่าน บอนสีเรื่องราหุนนั่น ผมทำจำนวนไว้นะครับผมทุกท่านแล้วก็เอาออกมาขายเป็นชุดแบบนี้นะครับผมถ้าใคร พลาดชุดนี้ไปก็จะนานพอสมควรนะครับที่จะได้เป็นกัดสีสวยแบบนี้นะครับผมทุกท่านเนื่องจากต้นเก่าๆผมนั่นเพิ่นลงหัวแล้วเพิ่นก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับก็เลยเอามาแบ่งสำหรับวันนี้นะครับสำหรับกระถางนี้นะครับคนที่ชอบจำนวนต้นเยอะๆนะครับผมทุกท่านได้แบบคุ้มๆนะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปแยกต้นขายนะครับผมที่อยากเอาไปแยกต้นขายก็จะแนะนำกระถางนี้นะครับผมทุกท่านได้จำนวนต้นเยอะมากๆเลยนะครับผม สำหรับคนที่ชอบจำนวนต้นเยอะๆนะครับผมต้นนี้อาจจะไม่ใหญ่อลังการมากนักครับผมแต่ว่าได้จำนวนต้นประมาณ20ต้นเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับมาดูต้นของเขานะครับผมอันนี้มีหน่อแทงขึ้นเต็มหมดเลยนะครับผมทุกท่านประมาณ20ต้นได้นะครับผมทุกท่านถ้านับรวมทั้งหน่อด้วยนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผมจะขายอยู่ที่900รวมส่งนะครับผมทุกท่านสีเรืองราหุนก็จัดว่าเป็นบอนตัวหนึ่งที่น่าสะสมค่อนข้างที่จะหายากก็เลยมีราคาค่อนข้างที่จะสูง กว่าบอนสีฮกหลงนะครับผม นี่ครับแต่ละใบของเพื่อนนั่นกัดสีบ่หมดเป็นเอกลักษณ์ของบอนชนิดนี้นะครับผมเนาะ นี่คือจุดสังเกตหลักก็คือกระดูกเพิ่นจะเขียวไปถึงตรงสะดือเลยนะครับผมทุกท่าน เพราะว่าตรงจุดนี้นะครับมือใหม่เพิ่นก็อาจจะบ่เข้าใจนะครับผมทุกท่าน บอนสีตัวนี้ต้องดูตอนที่เพิ่นกัดสีแบบแก่จัดๆแล้วนะครับถึงจะรู้นะครับผมเนาะแต่ว่าสำหรับมือใหม่บางคนนะครับ ก็อาจจะสับสนตอนที่บอนสีฮกหลงกัดสีไม่หมดนะครับผมถ้าบอนสีฮกหลงเพิ่นกัดหมดจังใดเพิ่นก็แตกต่างกับบอนสี เรื่องลาหุนอยู่ดีนะครับผมทุกท่านเพราะว่ากระดูกเพิ่นจะขาวนะครับตรงกลางนะครับผมทุกท่านนี่ครับ สำหรับใครดูมาถึงตรงนี้นะครับวันนี้ผมจะมีกอราคาพิเศษให้นะครับผมสำหรับกอนี่เป็นกอที่โบใหญ่มากนักนะครับผมทุกท่านบอนสีเรื่องล่าหุ่นกระถางนี่ผมจะแบ่งอยู่ที่450รวมส่งนะครับผมทุกท่านได้ประมาณ 6-7 ต้นเลยนะครับผมทุกท่านนี่ครับแต่ว่าจะได้ต้นที่โบใหญ่ปานใดเด้อครับผมทุกท่านต้นขนาดย่อมนะครับ อันนี้สำหรับคนที่มีงบน้อยๆแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับผม นานๆมาแบ่งทีนะครับสำหรับบอนสี เรืองลาหุนนะครับผม สำหรับลูกค้าที่เพิ่นเอฟบอนสีฮกหลงไว้นะครับก็ขอขอบคุณหลายๆที่ช่วยอุดหนุนนะครับผมทุกท่านใครอยากได้บอนสีเรืองลาหุนนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับผมทุกท่านเวลานานๆไปนะครับถ้าเพิ่นบิดออกแบบนี้นะครับผมทุกท่านสะดือเพิ่นบิดแบบนี้ก็จะเรียกว่านารายณ์เรืองภพนะครับที่ผมขายในนามเรืองลาหุนเนื่องจากสะโพกเพิ่นกว้างนะครับผมทุกท่านซึ่งบอนสองตัวนี้ ผมคิดว่า ถ้าเลี้ยงนานๆไปนะครับเพิ่นอาจจะกลายเป็นนารายณ์เรืองภพในลักษณะแบบใบเรียวยาวแบบนี้นะครับผมทุกท่านก็เลยนำมาขายในนามเรืองลาหุนเพราะว่า เป็นใบสะโพกกว้างอยู่นะครับผมทุกท่าน เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมเนาะใครที่สนใจกระถางไหนเป็นพิเศษก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เด้อครับผม ขอขอบคุณลูกค้าที่เพิ่นเอฟไว้ก่อนหน้านี้นะครับจะจัดส่งให้เพิ่นในวันจันทร์นี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ